แม้ปลอดมะเร็งมา 10 ปีตั้งแต่ตัดรังไข่แต่เดือนตุลาคมของแต่ละปีซึ่งตรงกับเดือนรณรงค์มะเร็งเต้านมสากลจะได้เห็นหน้าพิมพ์ซาซ่าบ่อยกว่าทุกทีค่ะจะพูดได้ว่าทุกวันนี้ไม่ใช่ผู้ป่วยแล้วแต่พิมพ์ซาซ่ายังคงเป็นโลโก้ของงานจิตอาสาสู้มะเร็งของหลายคนนะคะการให้กำลังใจไม่จำกัดเฉพาะผู้หญิงที่ป่วยด้วยมะเร็งรังไข่เหมือนตัวเองค่ะเพราะว่ามีผู้ป่วยตั้งแต่วัยเด็กไปจนถึงสูงวัยและครอบครัวของผู้ป่วยด้วยส่งข้อความมาขอปรึกษาแทบทุกวันหลังไมค์มีทั้งเคสทำให้ยิ้มได้แต่บางแชทไม่มีการตอบกลับจากอีกฝั่งจนมารู้ว่าสู้โรคร้ายต่อไม่ไหวต้องข่มความเศร้าเพื่อเป็นกำลังใจให้อีกหลายคนนะคะที่ต้องการคนคอยปลอบใจอยู่ข้างๆค่ะ
บางวันก็แบบมีวันละเคส2เคสที่แบบทักเข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีพูดคุยกันหลายๆคนจนแบบมีน้องคนหนึ่งที่จนตอนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วได้คุยกันตั้งแต่ตอนน้องยังอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็ได้ส่งกำลังใจผ่านทางโซเชียลแบบนี้เรื่อยๆพิมก็อย่างน้อยพิมรู้สึกว่าเราก็ทำได้ในส่วนของเราสะเทือนใจแต่เป็นเรื่องที่เราต้องลุกขึ้นมาอย่างที่บอกว่าอะไรที่เราทำได้นั่นคือหมายถึง ให้ความรู้ แชร์ประสบการณ์แล้วก็กระตุ้นให้ทุกคนเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญใกล้ตัวมากๆที่ห้ามละเลยเด็ดขาด
นอกจากประสบการณ์สู้มะเร็งรังไข่นะคะยังได้แชร์วิธีการดูแลตัวเองหลังป่วยเป็นมะเร็งพิมพ์ซาซ่ามีอาการประจำเดือนมาไม่ปกติหลังตัดรังไข่ค่ะจึงต้องตัดสินใจผ่าตัดมดลูกออกแม้เบาใจลงเรื่องมะเร็งแต่ก็มีผลกระทบต่อสุขภาพและน้ำหนักตัวนะคะพอเป็นคนไม่ชอบออกกำลังกายค่ะก็เลยต้องเลือกปรับพฤติกรรมการกินแต่ช่วงนี้หนักใจมากเพราะว่าเปิดธุรกิจอาหารกับคุณแม่นะคะแม่ที่ว่านี่คือแม่ธงธงมกจกค่ะคู่ซีจากซิทคอมเป็นต่อชวนกันค่ะขายข้าวเหนียวหมูทอดทำไปชิมไปจนบางทีข้าวเหนียวเนี่ยยังไม่ทันสุกนะคะแต่หมูเนี่ยหมดก่อนซะแล้วค่ะ
เพลินค่ะของมันอร่อยมันเพลินตอนนี้จะ guilty ทุกครั้งที่แบบทานตอนเย็นน่ะเหมือนแบบเราพยายามจะงดมื้อเย็นนะคะก็จะแบบทานจบให้ได้ภายในแบบบ่ายสองบ่ายสามอะไรเงี้ยแต่ถ้าวันไหนที่มันจะต้องไปเจอเพื่อนหรือมีเหตุบังเอิญที่ต้องทานเย็นอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกแบบ <laughs> วันนี้ทำไม่สำเร็จ
เรื่องการกินเคยไปสุดทั้งสองทางนะคะเคยอดจนร้องไห้กับปล่อยจอยจนเอวกางเกงอึดอัดค่ะทุกวันนี้หาตรงกลางเจอแล้วก็เลยมีความสุขกว่าเดิมเยอะนะคะขอแค่ให้ได้กินในสิ่งที่ชอบแบบพอดีพอดีและฟังเสียงร่างกายของตัวเองเยอะๆค่ะ